ขบวนการลูแปงเรนเจอร์ปะทะแพทเรนเจอร์เนี่ยเป็นขบวนการซูเปอร์เซนไตลำดับที่ สี่สิบสอง ออกอากาศครั้งแรกในเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบแปด จนถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาออกอากาศทางสถานีทีวีอาซาฮี มีจำนวนตอนทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย ห้าสิบเอ็ด ตอนด้วยกันนั่นเองคุณมอส
闇の中で不敵に笑うシルエット華麗に舞うチェイスは奪い返す。
ในประเทศไทยเนี่ยได้ออกอากาศทางช่องการ์ตูนขับและทางช่อง เอ็ม คอท ที วี ทุกวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันสิบเก้า จนถึงวันที่ แปด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบ และนอกจากนี้ยังลงสตรีมมิ่งทั้ง ไลน์ ที วี และ วี ที วี อีกด้วยคุณมอสเปิดพานี่คืออะไร
เปิดมาเนี่ยเราก็จะเจอกับบ่อนคาสิโนที่เขาเนี่ยกำลังเล่นอย่างเมามันมากแต่ว่าเขาโดนแดงแล้วเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แกต้องตายเท่านั้นแต่ว่า
ไอ้
ใครมาเนี่ย
ไอ้พวกโจรมันมาแล้ว
พวกแกตายหาไปซะและเขาเนี่ยก็ทำการต่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาดว่ะพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยแย่แล้วสัตว์ประหลาดเริ่มจะไม่ไหวแล้วแล้วก็โดนขโมยคอลเลกชันไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้โดนพลังของสัตว์ประหลาดเนี่ยจนกลายร่างเป็นรูแปงเรนจา
ก็ต้องต่อสู้ละ
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยแย่แล้ว
อะไรอะ
พวกตำรวจโผล่มาว่ะ
เฮ้ยหยุดนี่ตำรวจสากล
เฮ้ย ตุ้ม
อ้าวตายหาละ
เรียบร้อยแล้วคุณตำรวจครับ
อะไร
ช้าไปแล้วก็บินจากไป
กรรมกร
หลังจากนั้นเนี่ยเช้าวันต่อมาเนี่ยตำรวจขี้โมโหคนเดิมเนี่ยได้โผล่มานั่งที่ม้านั่งแล้วก็บ่นไปเรื่อย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ชาย
อะไร
ไม่ลงถังหรอกนะ
เดี๋ยวดูดูเฮ้ยจิ๊บจิ๊บ
โถ่ไอ้ควาย
ฝากไว้ก่อนเลย
หลังจากนั้นเนี่ยไคลี่เนี่ยก็โดนอุ้มไปและไคลี่ก็บอกว่าคุณลุงอะไรอีกล่ะใช้ผมอีกแล้วเนี่ยพอได้แล้ว
ฉันเนี่ยมีงานให้แกทำใหม่ ไปดูแล้วไปฆ่ามันซะเอาคอลเลคชันมาให้ได้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้พาเพื่อนๆเนี่ยไปบุกรังศัตรูว่ะโดยการอยู่บนท่อแอร์แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยกลับตดอ่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้อะไรอะไอ้ไอ้ไอ้
ไอ้บ้าเอ้ยตดไม่ว่าหรอกกินหมาเน่าด้วยเนี่ย
โอเค
ผมนึกว่าคนตายในนั้นน่ะ
แย่แล้วสัตว์ประหลาดมันรู้ตัวแล้วอะ
เอาละไม่เป็นไรไงพวกแกก็ต้องตายที่นี่อยู่ดีนั่นแหละสู้มันเฮ้ยจ้า
ไอ้จะ เฮ้ย
เฮ้ยจ้าเฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่า ผู้โดนจับแล้วทำไงเนี่ย
เอาละตายซะพวกแก
เอ้ย
แล้วเขาก็ทำการฆ่าเพื่อนทั้งหมด
แต่ว่าเพื่อนไม่ตายนี่แม่เขาโผล่ขึ้นมา
โถ่ ถ้าพวกแกยังไม่ตายเนี่ยฉันนึกว่าพวกแกตายไปแล้วอ่ะ
ฉันนี่หนังเหนียวแปลงร่างดีกว่า
เอาละแปลงร่างเป็นลูแปง red รูแปง blue รูแปง yellow พวกเราสามคนขบวนการรูแปงสเลนเจอร์แล้วก็ทำการต่อสู้สำหรับพอต่อสู้กันไปกันมาในมุมกล้องนี่ไม่โคตรสวยแต่ว่าจะเผด็จศึกแล้วแต่ว่าผู้ตำรวจโผล่มาว่ะ
หยุดก่อนนี่ตำรวจสากล
อะไรนี่เนี่ย
เดี๋ยวเจอนี่หน่อยแปลงร่างมือปราบแพทเรนเจอร์หมายเลขหนึ่ง
แพทเรนเจอร์หมายเลขสอง
แพทเรนเจอร์หมายเลขสาม
ขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกะเรนเจอร์
ขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกาเรนเจอร์
แล้วก็โผล่มาเอาจริงดิ
เออ สู้กันเลยดีกว่ามา
เฮ้ยจ้า
จับ
แล้วก็จบตอนเลย
โอเค
อ่ะเรามาดูตัวละครหลักในเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเริ่มต้นด้วยยานุไคริหรือว่าลูแปงเลสนั่นเอง
เป็นหัวหน้าทีมรูแปงเลสนั่นเองฮะมีนิสัยร่าเริงตลอดเวลาแล้วเขาเนี่ยเปิดร้านอาหารบังหน้านั่นเองฮะ
โยอิมาจิโทโอมะหรือว่าลูแปงบู
เขาเป็นชายหนุ่มที่มีอายุมากที่สุดในรูแปงเรนเจอร์แล้วก็ทำอาหารเก่งด้วย
ฮายามิอุเมโกะลูแปงเยลโล่
เป็นหญิงสาวในรูแปงเรนเจอร์ผู้มีอายุน้อยที่สุดฮะแล้วก็ร่าเริงแจ่มใสตามภาษาเด็กน้อย
ซากะเคอิจิโร่หรือว่าแพทเรนเจอร์หมายเลขหนึ่ง
เขาเป็นหัวหน้าทีมแพทเรนเจอร์นั่นเองฮะเป็นคนที่หัวร้อนเลือดร้อนแล้วก็จะจับโจรได้แต่อย่างเดียว
ฮาคาวะซาคุยะ
เป็นตำรวจหนุ่มไฟแรงฮะแต่ว่าเขาเนี่ยโดนหลอกง่ายมากขี้โกงสุดแล้วก็พรากผู้เยาว์ด้วย
เมียวจินซึคาสะหรือว่าแพทเรนเจอร์หมายเลขสาม
เป็นหญิงสาวในทีมแพทเรนเจอร์นั่นเองฮะเป็นผู้หญิงที่ใจสู้นักสู้แล้วก็งานนอกเนี่ยมารัวๆเลย
ทาคาโอะโนเอลหรือว่าลูแปงเอ็กและแพทเรนเอ็ก
เป็นชายหนุ่มปริศนาซึ่งเขาเนี่ยมาพร้อมกับความเท่และเขาเนี่ยสามารถอยู่ทั้งฝั่งรูแปงเรนเจอร์แล้วก็แพทเรนเจอร์ด้วย
เรามาดูหุ่นยนต์โจรและตำรวจกันบ้างดีกว่าเริ่มต้นด้วยลูแปงไคเซอร์
เป็นหุ่นยนต์ที่เกิดจากการรวมร่างของกูสไตเกอร์แล้วก็ยานไดอันไฟเตอร์ของเรดของบูแล้วก็ของเยลโล่รวมร่างเป็นรูแปงไคเซอร์
แพทไคเซอร์
เป็นหุ่นยนต์ของแพทเรนเจอร์ฮะที่เกิดจากการรวมร่างของกูสไตเกอร์แล้วก็ทิกเกอร์แมชชีนหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามรวมร่างเป็นแพทไคเซอร์
X Emperor
เป็นหุ่นยนต์ฮะที่เกิดจากการรวมร่างของ X-Train ทั้งสี่ขบวนได้แก่ Silver Gold Fire แล้วก็ Thunder รวมร่างกันเป็น X Emperor
กูสคูไคเซอร์ วี เอส เอ็กซ์
เป็นหุ่นยนต์ฮะที่เกิดจากการรวมร่างของ Ghost Striker Dian Fighter ของ Red Blue Yellow กับ Trigger Machine หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามและก็ X-Train ทั้งสี่ขบวนครับกลายเป็น Goose Kaiser วี เอส เอ็กซ์
เรามาดูกลุ่มอาชญากรหลากมิติหรือว่าแก๊งเลอร์กันมากดีกว่าคืออะไรวะคุณแจ๊ด
เป็นอาชญากรจากโลกมิติเบื้องหลังฮะที่เขาเนี่ยจะขโมยคอลเลคชันเพื่อเป็นพลังของตัวเองฮะแล้วก็ป่วนเมืองทั่วโลก
โดกรานิโอยาบูน
เป็นหัวหน้าของแก๊งเลอร์นั่นเองฮะซึ่งเขาเนี่ยมาที่โลกเพื่อฉลองวันเกิดครบรอบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปีมีเป้าหมายจะยึดครองโลกแล้วก็สะสมคอลเลคชันทั้งหมด
ดัสเดสตามาโจ
เป็นบริการของโดรกานิโอฮะมีอาวุธก็คือปืนระเบิดนั่นเอง
กรอสรุเมดู
เป็นบริการหญิงของโดรกานิโอนั่นเองฮะซึ่งเขาเนี่ยมีพลังในการฟื้นฟูและขยายร่างพวกสัตว์ประหลาด
ซามิโกเดลมา
ก็เป็นอสูรแก๊งเลอร์ฮะผู้ก่อเหตุแช่แข็งทั่วเมืองและทำให้พวกสมาชิกลูแปงเนี่ยต้องเจ็บช้ำหลายครั้งแล้ว
ตอนจบเป็นยังไงหลังจากที่ลูแปงเรนเจอร์เนี่ยต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้วว่าเขาเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ดูสิ
ไม่อะ
เป็นยังไงจำได้หรือเปล่าคนที่เราคุ้นเคยกันดีและเขาเนี่ยก็ช่วยโนเอลไปได้หลังจากนั้นเนี่ยไคริเนี่ยต้องมาปรับความเข้าใจกับเคจังแล้ว
ใคร นายเนี่ยเลิกเป็นโจรได้ละส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวฉันจะจัดการ
ไม่ได้ฉันพึ่งตำรวจไม่ได้จับฉันนี่ฮะจับฉัน
ฉันฉันทำไม่ได้ฉันให้อภัยความอ่อนแอของตัวเองไม่ได้แต่ฉันเป็นตำรวจที่กล้าหาญมากกว่านี้นายคงไม่ต้องมาเป็นโจรหรอกไม่
แล้วนายเป็นอะไรกันแน่นายติดยาหรือเปล่า ไอ้ป้าเอ้ย หลังจากนั้นเนี่ยโดกามิโอเนี่ยก็ออกมาอาละวาดเลย
แย่แล้ว
เข้ามาแล้ว
ต้องไปสู้แล้ว
เอาละลูแปงเรนเจอร์โรโบออกมา
กูเพิ่งพาไปเนี่ย ลูแปงไคเซอร์
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาทำการต่อสู้กับกราดิโอพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมันสู้ไม่ได้ว่าพลังมันต่างกันเกินไปแต่ว่าซามิโอเนี่ยก็โผล่ขึ้นมาแล้วบอกว่า
ไอ้ลูแปงเรนเจอร์เนี่ยมันเป็นของฉันนี่จำได้หรือยัง
เฮ้ยนี่มันพี่ชายฉันนั่นมันเพื่อนฉันเฮ้ยนั่นมันเมียน้อยฉัน หลังจากนั้นเนี่ยกราดิโอก็เลยโจมตีใส่หุ่นยนต์จนทำให้หุ่นยนต์เนี่ยพังกระจาย
ครับผม
จนทำให้สีแดงเนี่ยต้องหลบหนีไป
ครับ
ทิ้งเพื่อนสองคนเนี่ยไว้ที่กรมตำรวจแล้วก็โดนจับแล้วด้วยจนทำให้สีเขียวได้เศร้าแล้วบอกว่าฉันหวังว่าจะเจอเธอสักหน่อยไม่น่าเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแย่แล้ว
อะไรอะ
ไอ้สีแดงเนี่ยมันยังไม่ตายว่ะ
เออ
มันโผล่ไปพักอยู่ที่บ้านพ่อบ้านแล้วบอกว่าผมต้องไปแล้วพ่อบ้าน
มันเรื่องของมึง นะ กูแค่สะสมคอลเลกชัน
ไม่ห้ามกูเลยเลย
ไม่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 
หลังจากนั้นเนี่ยไคลีเนี่ยก็ต้องไปตามหาซามิโก้เนี่ยโดยการตามรอยไปเรื่อยแต่ว่าก็เจอกับเคจัง
ใครนี่
อะไรอ่ะ
นายพอแล้วละ
ไม่ฉันไม่พอหรอกถ้าฉันทำได้อ่ะฉันไม่ต้องพึ่งนายหรอกตำรวจเนี่ยมีไว้ถ่ายตังค์ประชาชนเท่านั้น
อันนั้น อันนั้นมันประเทศไทย
พอได้แล้วนายเลิกตามฉันมาได้แล้ว
เดี๋ยวนายจะตายเอานะ
นั่นไงประชาชนที่นายต้องปกป้องอ่ะไม่ใช่โจรอย่างฉันไปซะเคจัง ลาก่อน
ลาก่อน เรื่องของมึงไปแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยไคลี่เนี่ยต้องไปปะทะกับซามิโก้แล้ว
ครับผม
ซามิโก้แกเอาละแปลงร่างเป็นลูแปงเลส
มา
เฮ้ยจ้ะ
แล้วจับ
ย่าแต่ว่ารูแปงเลสเนี่ยก็สู้ไม่ได้ว่ะอยู่ดีๆเนี่ยเพื่อนทั้งสองคนก็โผล่ขึ้นมาว่ะเอ้าพวกนายยังไม่ตายหาไปอีกเหรอเนี่ย
จ้ะ ใช่แล้ว
พวกเราเนี่ยต้องต่อสู้กันเป็นทีมเข้าใจไหม
ใช่แล้วใครนี่
เอาละไปต่อสู้มันเลยหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของแพทเรนเจอร์เนี่ยต้องไปต่อสู้กับโดกานิโอแล้วซึ่งโดกามิโอเนี่ยมันแข็งแกร่งมากๆจนทำให้ฝั่งแพทเรนเจอร์เนี่ยกระเด็นมาหารูแปงเรนเจอร์
อ่ะ ครับผม ไอ้เหี้ยอ่าโอ้ยโอ้ยเจ็บ
เอ้า เคจังมาที่นี่ทำไมเนี่ยลากตัวอันตรายมาทำไมเนี่ย
อ้าวบอส
อะไร
บอสนี่มากวนผมอีกแล้วนะ
อะไรแล้วยังไงอ่ะ
คราวนี้เนี่ยผมต้องเอ่อไปอยู่ในตู้เซฟบอสละเพื่อจะ
นายมาอยู่ในตู้เซฟฉันแล้วก็ได้นะแต่ว่าฉันเนี่ยไม่เปิดออกมาง่ายๆหรอกแต่ว่าถ้าเกิดนายจะเข้าไปอ่ะฉันก็จัดให้แน่นอน
โอเคบอสผมจะเข้าไปละตามมาด้วยรูแปงเรนเจอร์ไปแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูแปงเรนเจอร์ก็ไม่เข้าไปว่ะพอละใครจะเข้าไปไรบ้ามึงบ้าไปแล้วตายอยู่ในคนเดียวแหละ <laughs> ต้องเข้าไปแล้วทุกคนคุณตำรวจฝากด้วย
ได้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรูแปงเรนเจอร์ก็เข้าไปปะทะกับซามิโก้ข้างในตู้เซฟ
ครับผม
พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยซามิโก้เนี่ยกรากมากจนทำให้ซามิโก้เนี่ยพ่ายแพ้อย่างง่ายดายแล้วก็ตายจะเป็นเหลือเลยตายเนี่ยแล้วคนที่โดนแช่แข็งเนี่ยก็กลับกลายมาเป็นมนุษย์ตามเดิมหลังจากนั้นเนี่ยลูแปงเรนเจอร์ก็ออกมาไม่ได้แล้วเอาละพวกเราต้องใช้ชีวิตกันต่อไปนะส่วนเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวก็ช่วยๆกันหน่อยแล้วกัน
อ้าว
แต่สารภาพมาที่ฝั่งของแพทเรนเจอร์เนี่ยต้องต่อสู้กับโดกานิโอและพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมันสู้ไม่ได้ว่ะ
มันปลดโซ่ไม่ได้ทำไงดีเนี่ย
เอาละนะแล้วพลังของฉันเนี่ยเยอะมากด้วยแล้วพวกเจ้าแพทเรนเจอร์เอาดูไหมเฮ้ยร่างกายข้าเป็นไรไหมเนี่ยตัดสลับภาพไปที่ฝั่งของตาแก่ที่อยู่ในบ้าน
เฮ้ยทำไมคอลเลคชันเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยอ๋อเราให้หนังสือกับไครี่เนี่ยเขาเนี่ยส่งคอลเลคชันมา
ร่างกายข้าเอาเลยเคจัง
มาแปลงร่างเป็นซูเปอร์แพทเรนเจอร์หมายเลขหนึ่ง
ปล่อยแสงมาเลย
ยิงเอ้ย
ย่า
เอ้ย อ่าแต่ว่า
จนทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยยังไม่ตาย
มันทำไมมันอึดเหลือเกินอ่ะ
โซ่ข้าไม่มีวันขาดง่ายๆหรอกนะเจ้าพวกแพทเรนเจอร์เอาแล้วนะตอนนี้ฉันออกคำสั่งให้นายในกำจัดโดกามิโอได้เลย
มี เฮ้ยอูน่าไม่
ต้องกำจัดเท่านั้น
ไม่
เค เอาไปให้ฉันดูดหน่อยสิ
โอเคไอ้มันคนละเค แล้วก็ เฮือ
หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็ต่างพากันชื่นชมแพทเรนเจอร์ว่าปฏิบัติงานดีเหลือเกินหลังจากนั้นเนี่ยแพทเรนเจอร์ก็ได้ภารกิจใหม่ก็คือภารกิจที่กำจัดกับแก๊งเลอร์ที่เหลือแล้วก็เจอแก๊งเลอร์ตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะกากพอตัวแต่ว่าเฮ้ยใครมาเนี่ย
เหลือ เฮ้ย
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะครับ
พวกนายมาได้ยังไงเนี่ย
แจ็คพอตคอลเลคชันเนี่ยมาช่วยผมไว้ทำให้ผมเนี่ยได้เจอกับพี่ชายครั้งหนึ่งแล้วก็เพื่อนแฟนที่จัดได้หมดแล้วฝากนายด้วยนะสีเขียวเพื่อนฉันน่ะมันโบยหมดแล้ว
ไม่ได้ ยิงต้องมาท้ากันละ
เอาละสู้กัน
สู้กันมาจะไปสู้กันฆ่ามา
ฆ่ากันเองนี่แหละมันดีกว่า
อ่ะ
แล้วทุกคนเนี่ยก็ตายหาหมด
จบแม่งอย่างนี้แหละ